เฉลิมพระเกียรติแม่ของแผ่นดิน วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จไปยังหอประชุมพิฆเนศวรมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ทรงเปิดงานเฉลิมพระเกียรติแม่ของแผ่นดิน มหกรรมศิลปะวัฒนธรรมและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมความกตัญญูกตเวที เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในการนี้ประธานโล่รางวัลส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมความกตัญญูกตเวทีแม่ดีเด่น และลูกกตัญญูประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รางวัลการแข่งขันตอบปัญหาธรรมศึกษา รางวัลเพลงกล่อมเด็ก รางวัลการประกวดภาพวาดแม่ของฉัน และรางวัลแม่และลูกผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น และมีความกตัญญูกตเวที ในการจัดงานครั้งนี้เพื่อเป็นการเชิดชูพระคุณและบทบาทของแม่ที่มีต่อครอบครัว สังคมและประเทศชาติ รณรงค์ส่งเสริมให้คนในสังคม ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของลูกที่มีต่อแม่ และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมความกตัญญูกตเวที ซึ่งมีการแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติแม่ของแผ่นดิน การแข่งขันกิจกรรมต่างๆ และการแสดงหุ่นละครเล็กนาฏยศาลา